สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะชายก็อยู่ในศึกประลองระหว่างเจ้าเหล่าไซเรนเฮดนะคะ กับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวบิ๊กเบิ้มตัวนี้ แต่ว่าก่อนที่เหล่าเจ้าไซเรนเฮดทั้งหลายจะไปสู้กับเจ้าตัวบิ๊กเบิ้มได้อะก็ต้องทำการฝึกเป็นร่างสุดยอดก่อน เพราะฉะนั้นวันเนี้ยชายก็ก็เลยจะมาทำการฝึกเจ้าไซเรนเฮดจนสามารถเอาชนะเจ้าตัวนี้ได้เลย ทุกคนคิดว่าเหล่าเจ้าไซเรนเฮดเนี่ยจะสามารถเอาชนะเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้หรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์บอกชายเก้าใต้คลิปนี้ด้วยนะ และถ้าใครอยากให้เหล่าไซเรนเฮดชนะเจ้าสัตว์ประหลาดบิ๊กเบิ้มตัวนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์เข้ามาให้เกิน หนึ่งพัน ไลค์เลย เป็นกำลังใจให้เจ้าเหล่าไซเรนเฮดกันด้วยนะ ถ้าใครพร้อมดูการฝึกของเหล่าไซเรนเฮดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ชายเก้าด้วย ถ้ากดแล้วเราก็ไปดูพร้อมกันเลย นี่ทุกคนกว่าเจ้าเหล่าไซเรนเฮดจะไปต่อสู้กับเจ้าตัวเนี้ยได้อะต้องผ่านการฝึกทั้งหมดสี่สถานี โดยอันแรกนะเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวอ้วนท้วมตัวนี้ เป็นยักษ์แถมมีตะปูตอกเต็มตัวเลยอะมันต้องโหดมากแน่ๆเลย เจ้าไซเรนเฮดของเราจะผ่านด่านแรกไปได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องเอาใจช่วยเจ้าไซเรนเฮดกันแล้วแหละ ส่วนด่านที่สองที่รออยู่นะ ก็จะเป็นการต่อสู้กับเจ้ากบยักษ์ทั้งหลาย พวกนี้จะต้องเป็นกบมีพิษแน่เลยอะเจ้าไซเรนเฮดของเราต้องแข็งแกร่งแน่ๆ ถ้าผ่านเจ้าพวกนี้มาได้ ส่วนสถานีที่สาม เจ้าไซเรนเฮดจะต้องเจอกับเหล่าแมลงมีพิษ และสถานีสุดท้าย เจ้าเหล่าไซเรนเฮดจะต้องไปเจอกับ นี่มันตัวอะไรเนี่ย อยู่ในร่างชุดเกราะพร้อมอาวุธครบมือ แถมมีรังสีอำมหิตอยู่รอบๆตัวเลยอะถ้าเจ้าไซเรนเฮดผ่านด่านทั้งสี่ด่านนี้แล้วอะชายก็ว่าต้องสู้กับเจ้าตัวบิ๊กเบิ้มตัวนี้ได้แน่ๆเลยอะ ไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มฝึกไซเรนเฮดกันเลยละกันนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ทั้งเจ้าไซเรนเฮดและเจ้ายักษ์ตัวนี้นี่น่าจะพร้อมกันมากแล้วอะถึงเวลาฝึกมันแล้ว ต่อสู้กันเลย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าเป็ดของเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เราขอดูอยู่อย่างห่างๆ อย่างห่วงๆเจ้าเป็ด เจ้ามนุษย์ยักษ์นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยอะเป็ดของเรา เฮ้ย โดนต่อยเข้าไปแล้วอะตัวบอบบางขนาดนี้ โอ้โห ถ้าเจ้าเป็ดผ่านการฝึกครั้งนี้ ต้องรอดแน่ๆเลย เฮ้ย มันมีพ่นอ้วกมาด้วยอะ เฮ้ย แต่ว่า เฮ้ย ไซเรนเฮดสามารถจัดการเจ้ายักษ์บิ๊กเบิ้มตัวนี้ได้อะอย่างเจ๋ง เฮ้ย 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 ชายก็ว่าไซเรนเฮดมันกำลังจะแปลงร่างแล้ว เฮ้ย มันกลายร่างแล้วว่ะโห นี่แค่ผ่านการฝึกด่านแรกนะเนี่ย เจ้าไซเรนเฮดยังดูเก่งขนาดนี้ โหย ตอนเนี้ย ตัวแดงไปหมดเลยอะชายก็ว่าเลือดมันต้องพลุ่งพล่านอยู่ในตัวแน่ๆเลย เลือดแห่งชัยชนะเนี่ย แล้วแถมตอนนี้เจ้าไซเรนเฮดมีหัวเพิ่มขึ้นมาอีกสี่หัวเป็นหกหัวแล้ว เส้นเลือดต่อขึ้นไปถึงหัวเลยอะชายก็ว่ามันต้องเก่งขึ้นหลายระดับเลยแหละ นี่ไม่อยากจะคิดนะถ้าผ่านการฝึกด่านสุดท้ายอะเจ้าไซเรนเฮดจะเทพขนาดไหน ชายก็อยากไปดูต่อแล้วอะเข้าสู่การฝึกด่านที่สองกันเลยละกัน ตอนนี้ก็เข้าสู่การฝึกด่านที่สองกันแล้ว เจ้าไซเรนเฮดก็กำลังพร้อมมากเลย รอบนี้นะ เจ้าไซเรนเฮดจะต้องต่อสู้กับเจ้ากบยักษ์และลูกสมุนของเขา เฮ้ย เจ้ากบตัวนี้ดูน่าขยะแขยงมากเลยอะแถมมีฟันเป็นหนามแหลมคม ต้องเป็นกบมีพิษแน่ๆเลยอะแล้วดูสิ มันหายใจพร้อมที่จะขย้อนอะไรออกมาตลอดเวลา ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใจเจ้าไซเรนเฮดของเราจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่า ถ้าผ่านไปได้มันต้องเก่งขึ้นอีกหลายระดับแน่ๆเลย ไม่รอช้าแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าทุกคน เฮ้ย ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังสู้กัน เฮ้ย เจ้ากบยักษ์โดนเจ้าไซเรนเฮดกินไปแล้วนะ อือหือ ไม่น่าเชื่อเลยแค่ผ่านการฝึกด่านแรกมาเจ้าไซเรนเฮดจะโหดขึ้นหลายระดับขนาดนี้ กบสามตัวนี้ไม่รอดเลยสักตัวเดียวแถมโดนเจ้าไซเรนเฮดกินเข้าไปแล้วอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยชายก็ว่ามันกำลังจะแปลงร่างอีกแล้ว โอ้โห ทุกคน ตอนนี้เจ้าไซเรนเฮดผ่านการฝึกขั้นที่สองแล้ว แล้วมันได้กลายร่างเป็นเจ้าไซเรนเฮด อะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวแดงปนกับตัวน้ำเงิน แล้วก็ มีหัวเพิ่มขึ้นมาอีกสอง เฮ้ย ชายก็ว่ามันเกิดการ รวมตัวกันระหว่างเจ้าไซเรนเฮด Blood ไซเรนเฮดไอซ์และไซเรนเฮดธรรมดา ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขามขึ้นขนาดนี้ โอ้โหทุกคน นี่คือสิ่งที่เจ้าไซเรนเฮดจะต้องเจอในการฝึกครั้งที่สามก็คือเจอกับเจ้าแมลงที่เราเคยแนะนำไปแล้วก่อนหน้านี้ มันช่างดูน่ากลัวซะเหลือเกิน เฮ้ยแต่ตัวนี้ดูตัวกระจอยเลย ชายก็ว่าไซเรนเฮดต้องจัดการได้แน่ๆเลยแต่ว่านี่มันคงเกินสิ่งที่เจ้าไซเรนเฮดจะคาดคิดเพราะว่าเจ้าแมลงพวกนี้มันมีปีกบินได้แถมมีจะงอยปากที่แหลมคม ไซเรนเฮดตัวนี้จะผ่านการฝึกด่านที่สามได้หรือเปล่าจะสามารถหลบหลีกแมลงมีพิษเหล่านี้ได้ไหม ชายก็ว่าเราไปดูกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่งทั้งหมดเริ่มได้ โอ้โห เฮ้ย แม้ว่าเจ้าแมลงมีพิษจะมีปีก ก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าไซเรนเฮดได้เลยอะเฮ้ยแต่ว่าตัวกระจอยลอยนี้ตายไปก่อนตัวแรกเลยเป็นอย่างที่ชายก็คิดไว้เลยอะส่วนไอ้สองตัวนี้ โห มันสามารถหลบหลีกเจ้าไซเรนเฮดได้อะเพราะว่ามันมีปีกที่แข็งแกร่งและตัวมันใหญ่มาก เฮ้ยเจ้าไซเรนเฮดไม่สามารถจับเจ้าแมลงพวกนี้ได้เลยเฮ้ยตอนนี้มันกำลังต่อสู้กันอย่างเมามันเลยแหละทุกคน เจ้าไซเรนเฮดจะรอดหรือเปล่าสำหรับด่านที่สามเจ้าแมลงก็กำลังปล่อยพิษเข้าสู่เส้นเลือดของเจ้าไซเรนเฮดเฮ้ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลยจริงๆนี่คิดไม่ผิดเลยนะที่เอาเจ้าไซเรนเฮดมาต่อสู้ในด่านที่สามกับเจ้าแมลงมีพิษพวกนี้ เฮ้ยทุกคน ตอนนี้เจ้าไซเรนเฮดของเราสามารถจัดการกับเจ้าแมลงสองตัวนั้นได้แล้ว กว่าจะผ่านด่านที่สามได้มันช่างโหดขึ้นเรื่อยๆจริงๆเจ้าไซเรนเฮดของเราเฮ้ย มันเริ่มสั่นมันเริ่มสั่น ชายก็ว่ากำลังเข้าสู่ร่างที่สามแล้วแหละโอ้โห ตอนนี้เจ้าไซเรนเฮดกลายร่างอีกแล้ว ตอนนี้มีหัวเพิ่มมาอีกเหมือนกับรวมกับเจ้าไซเรนเฮดวูดไปอีกหนึ่งนะ แถมยังกางแขนด้วยอ่ะแสดงว่าเจ้าไซเรนเฮดตัวนี้มันได้เรียนรู้การฝึกบินจากเจ้าแมลงที่มันคาตายไปพวกนี้แน่ๆเลยอะตอนนี้มันมีทักษะทั้งการบินหลบหลีกการต่อสู้ และก็การป้องกันตัวอย่างมากมายแล้วตอนนี้เราก็น่าจะต้องเข้าสู่การฝึกด่านสุดท้ายก่อนที่จะไปเจอกับเจ้าตัวใหญ่กันได้แล้ว และเราก็มาถึงการฝึกระดับสุดท้าย ไซเรนเฮดจะต้องต่อสู้กับเจ้าเจ้าร่างล่องหนใส่เกราะพร้อมอาวุธครบมือ นี่เป็นการฝึกเจ้าไซเรนเฮดเพื่อเป็นร่างสุดยอด เราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน เฮ้ยทั้งสองฝ่ายโอ้โห มันช่างน่าสนใจจริงๆคู่นี้ โอ้ยตอนนี้ชายก็ต้องหลบมาดูอย่างห่างๆแล้วนะ เพราะว่ามันมีรัศมีบางอย่าง เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ โอ้โห เฮ้ย มันกลับมาอีกแล้ว เมื่อกี้เหมือนมันจะหายไป แต่ว่ามันโผล่ออกมาอีกครั้ง แล้วเจ้าไซเรนเฮดจะสู้ได้หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้เจ้าร่างล่องหนในร่างเกาะได้มาลายสิ้นไปแล้ว ส่วนเจ้าไซเรนเฮดก็ไล่ลงไปข้างล่างแล้ว ชายก็ว่ามันก็กำลังจะชุบตัวเพื่อกลายร่างเป็นร่างสุดยอดแน่นอน หลังจากที่เจ้าไซเรนเฮดได้ไปทำการชุบตัวมานั้น เขาก็ขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจ เพราะตอนนี้เขาเป็นร่างสุดยอดแล้ว โอ้โห มีหัวอย่างเยอะเลยอะ นี่มันเป็นการรวมตัวระหว่างเจ้าไซเรนเฮดทั้งหมดเพื่อที่จะเอาชนะเจ้ายักษ์ใหญ่ตัวบิ๊กเบิ้มที่กำลังจะต้องสู้ต่อไป โอ้โห พี่บิ๊กเบิ้มของเราออกมาแล้ว เจ้าไซเรนเฮดร่างสุดยอดจะสู้ได้ไหมนะ ทุกคนช่วยให้กำลังใจเจ้าไซเรนเฮดกันด้วยนะ โดยทุกคนช่วยให้กำลังใจเจ้าไซเรนเฮดกันด้วยนะ ด้วยการกดไลค์ให้เกิน หนึ่งพัน ไลค์ไปเลย เพื่อให้เจ้าไซเรนเฮดชนะเจ้าบิ๊กเบิ้มตัวนี้ ตอนนี้ชายก็ว่าเจ้าไซเรนเฮดน่าจะพร้อมแล้ว เราไปดูผลจากการฝึกกันเลยว่าเจ้าไซเรนเฮดจะสามารถเอาชนะเจ้าบิ๊กเบิ้มตัวนี้ได้หรือไม่ ไปดูกันเลยทุกคน เฮ้ย ทั้งสองฝ่ายกำลังสู้กันแล้วโอ้ยสนามถึงกับลุกเป็นไฟ อืม มันช่างสุดยอดจริงๆ โอ้โห ทุกอย่างมันลุกเป็นไฟไปหมดเลย โอ้ย เจ้าไซเรนเฮด โอ้โห ชายเก้าถึงกับตกลงไปพื้นเลยอะเฮ้ย ต้องรีบขึ้นมาดู โอ้โห เจ้าไซเรนเฮดของเราได้ทำการเอาชนะเจ้าบิ๊กเบิ้มตัวนี้ไปแล้วนะทุกคนโหย เป็นการฝึกที่สุดยอดมากๆเลยอะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกกันหรือเปล่า กับการฝึกและการต่อสู้ของเจ้าไซเรนเฮด ตอนเนี้ยเจ้าไซเรนเฮดก็เป็นร่างสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ชายเกิลแล้วก็เจ้าไซเรนเฮดตัวนี้ด้วยนะ เอาให้เกิน หนึ่งพัน ไลค์ไปเลย แล้วถ้าใครอยากให้ฝึกเจ้าตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกชายเกิลใต้คลิปนี้เลยสำหรับตอนนี้ชายเกิลขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ขอพาเจ้าไซเรนเฮดไปเก็บตัวก่อน บ๊ายบาย